PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ MTech ชัดชัวร์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลย 2 ทุ่มตรงและช่วงเวลาของ 8 โมงเช้านะคะ
ค่ะ
อัปเดตทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแวดวงของจานดาวเทียมรวมถึงทีวีดาวเทียม ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันไม่ว่าจะเป็นคุณเพื่อนช่างนะคะ รวมถึงผู้ใช้ชุดจานดาวเทียมของ
ค่ะ
psi
ค่ะ
และวันนี้เองค่ะน้องการมีข้อมูลดีๆนะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลทั่วไปสำหรับคนที่อาจจะมีความรู้เกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์ และก็ชอบนะคะ ก็อาจจะศึกษามาบ้างแหละเกี่ยวกับเรื่องราวของดาวเทียม
ค่ะ อืม
นะคะ แต่สำหรับใครวันนี้ติดตั้งจานดาวเทียมมาก็นานและดูช่องทีวีดาวเทียมมาก็เยอะแยะและแต่ยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะแล้วจานดาวเทียมหรือว่าในการส่งโคจรของดาวเทียมเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่เพราะล่าสุดเนี่ยก็คือจะมีเรื่องราวของดาวเทียมไทยคม
ค่ะ อืม อา ค่ะ
6 กำลังจะขึ้นสู่วงโคจรแล้ว
อืม ค่ะ
นะคะ ดาวเทียมไทยคม 5 ก็จะปลดระวาง แต่ดาวเทียมทั้งยัง
อืมยัง <chuckles> ใช่
ลืมไป ดาวเทียมไทยคม
<chuckles>
5 ก็จะเป็นการสำรอง
อา
หรือจะปรับไปใช้ในรูปแบบอื่น
ก็ ก็คือใช้เสริมกัน
ค่ะ
อืม
แต่หลายๆคนอาจจะมองว่า เอ้ย แล้วดาวเทียมที่โคจรอยู่รอบโลกของเราเนี่ย มันมีแค่ไทยคม 5 ไทยคม 6 หรือว่า IP Star หรือว่าอะไรที่แบบเราคุ้นๆกันแค่นี้หรือเปล่า มันจะมีเยอะแยะกว่านี้หรือไม่
อืม
หรือว่าแต่ละดาวเทียมเนี่ยมันใช้ทำหน้าที่อะไรกัน วันนี้น้องการจะมาบอกนะคะ
ค่ะ
เริ่มต้นกันที่ทำความรู้จักดาวเทียมก่อนคืออะไร
อา เบื้องต้นเลยนะคะ ดาวเทียมนะคะก็คือสิ่งประดิษฐ์ที่มนุษย์คิดค้นขึ้นนะคะแล้วก็สามารถที่จะโคจรเนี่ยรอบโลกได้โดยอาศัยแรงดึงดูดของโลกนั่นเอง
ค่ะ
นะคะแล้วก็วัตถุประสงค์เนี่ยของดาวเทียมนะคะก็คือจะใช้ ในทางการทหารนะคะการสื่อสาร
ค่ะ
การรายงานสภาพอากาศนะคะรวมไปถึงการวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์
อื
อย่างเช่นนะคะการสำรวจทางธรณีวิทยา
ม ค่ะ
การสังเกตสภาพอวกาศนะคะ
อ๋อ
ของโลกนะคะของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์
ค่ะ อืม
ดวงดาวอื่นๆนะคะรวมไปถึงวัตถุแล้วก็
ค่ะ
กาแล็กซีต่างๆด้วย
โอ้โฮ หลายๆคนที่อาจจะชอบดูหนังไซไฟหนังเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะก็คงจะได้เห็นแหละว่าดาวเทียมมีอยู่เยอะแยะมากมายแล้วก็ที่สำคัญทางองค์การที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เองนะคะก็ได้มีการสำรวจโดยใช้ดาวเทียมนะคะเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากๆในการที่จะสำรวจแต่ละจุดแต่ละดาวนะคะว่าในวงโคจรนี้ในจักรวาลนี้เนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะอย่างที่น้องการได้บอกไปค่ะดาวเทียมมีอยู่เยอะแยะมากมาย
อ่า ค่ะ ใช่เยอะเลย ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ ค่ะ
จะแบ่งตามหน้าที่ของการใช้งานว่าการยิงดาวเทียม1ดวงขึ้นไปเนี่ยเขาใช้เพื่อประโยชน์อะไรไม่ว่าจะเป็นการทหารนะคะการสื่อสารต่างๆการ
ค่ะ
จับพิกัดเรดาร์ต่างๆนะคะหรือจะส่งขึ้นไปเพื่อการสำรวจทรัพยากร
อืมค่ะ ค่ะ
ก็ได้หรือว่า พยากรณ์อากาศอะไรพวกนี้จำเป็นจะต้องอาศัยดาวเทียมหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในวงโคจรของจักรวาลจะต้องมีดาวเทียมเยอะเลยสิคะน้องการ
อืม ใช่ เยอะมากเลยนะคะ
อืม
ก็เริ่มแรกเลยนะคะดวงดาวเทียมดวงแรกก่อนนะคะที่
ค่ะ
ได้ส่งขึ้นไปบนโคจรนะคะก็จะเมื่อปี 2500 นะคะ
ค่ะ
ชื่อดาวเทียมก็คือสปุตนิกชื่อเหมือนกันเลย
ค่ะ อืม
นะ <laughs> ก็คืออันนี้จะเป็นประเทศรัสเซีย
ค่ะ
นะคะพอ1ปีต่อมาอเมริกาตอนนั้นเป็นอภิมหาประเทศเลยนะคะ
ค่ะ
ของโลกเลยเนี่ยเขาก็ไม่ยอมแพ้เขาก็ส่งดาวเทียมชื่อ
อืม
Explorer ขึ้นไป
ค่ะ
2ประเทศเนี้ยระหว่างรัสเซียกับอเมริกาเนี่ยก็เลยเป็น2ผู้นำที่เป็นผู้นำทางการสำรวจอวกาศเมื่อสมัยนั้นื
ค่ะ อ มเมื่อสมัยนั้นนะคะแต่ถามว่าณปัจจุบันเนี่ยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีรวมถึง
ค่ะ ค่ะ
การพัฒนาด้านการส่งดาวเทียมขึ้นไปสู่วงโคจรรอบโลกมีหลายๆประเทศแล้วไหมมีแทบจะทุกประเทศแหละนะคะเพราะว่าในทุกๆส่วนเองเนี่ยจะต้องมีการศึกษามีการสำรวจนะคะมีการค้นคว้าวิจัยต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะและหนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทยของเราไง
ค่ะ อืมใช่ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ดาวเทียมไทยคม1ไทยคม2
อืม
รวมถึงดาวเทียมไทยคม6ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะอ่ะอยากรู้แล้วสิว่าองค์ประกอบของการเป็นดาวเทียมแต่ละดวงแต่ละประเภทเนี่ยจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง
ค่ะ ก็คือดาวเทียมเนี่ยเขา ในดาวเทียมนะคะจะมีเครื่องมืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยที่แบบว่าซับซ้อนแล้วก็จำนวนมากเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็จะมีกลไกเนี่ยแยกย่อยการทำงานกันออกไปแต่ก็จะมีอุปกรณ์หนึ่งเนี่ยที่สามารถที่จะควบคุมระบบกลไกต่างๆเนี่ยสามารถควบคุมได้ทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยองค์ประกอบส่วนใหญ่ของดาวเทียมนะคะก็คือจะประกอบไปด้วยส่วนต่างๆนะคะดังนี้ก็คือ 1 โครงสร้างดาวเทียม
ค่ะ
ซึ่งเป็นองค์ประกอบคือเป็นส่วนประกอบที่สำคัญมากเพราะว่า
อือฮึ
น้ำหนักของโครงสร้างเนี่ยจะเป็น 15-25%ของน้ำหนักรวมทั้งหมดของดาวเทียมนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยในการเลือกใช้วัตถุดิบนะคะจะต้องมีน้ำหนักเบา
อือฮึ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะต้อง ไม่สั่น คือ body โครงสร้างเนี่ยจะไม่สั่นในขณะที่รับสัญญาณความถี่หรือว่ารับคลื่นสูงๆคือหมายถึงว่า
ค่ะ อืม
ความสูงของคลื่นที่รับอะค่ะ
ค่ะ อือฮึ
มากๆเนี่ยก็คือเขาจะต้องไม่สั่น
อ๋ออะ
อ่า
ส่วนประกอบของดาวเทียมเนี่ยก็คือมีความสำคัญมากนะคะในการที่จะผลิตแล้วแหละว่าดาวเทียมแต่ละดวงเนี่ยต้องการที่จะส่งไปเพื่อวัตถุประสงค์อะไร
ค่ะ
นะคะและแต่ละดาวเทียมจะต้องมีวัตถุดิบในการที่จะมาประกอบเป็นดาวเทียมหนึ่งดวงเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแยะและก็ละเอียดแต่อย่างที่น้องการบอกคือสิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญลำดับแรกก็คือในเรื่องของโครงสร้าง
ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะคะโครงสร้างจะต้องใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพสูง
ใช่
นะคะ และก็ที่สำคัญเนี่ยที่เขาเน้นเป็นหัวใจเลยก็คือเรื่องของการสั่นสะเทือนเพราะจริงๆในการเก็บข้อมูลนะคะหรือว่าในการส่งสัญญาณเนี่ยหากว่าเกิดการสั่นสะเทือนเหมือนอารมณ์แบบว่าถ้าติดตั้งจานไม่ตรงอ่ะก็จะรับสัญญาณได้ไม่ค่อยดี
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่
ภาพก็จะแบบว่าสั่นๆๆๆๆ
ประสิทธิภาพ ค่ะ
เป็นโมเสสเป็นยิบยิบยับยับอะไรก็ว่าไปอารมณ์นั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราติดตั้งจานได้ตรงเป๊ะภาพก็จะมาแบบคมชัดลักษณะเดียวกับ
อืม ค่ะ อืม
ดาวเทียมเนี่ยแหละถ้าโครงสร้างดีแข็งแรงนะคะไม่สั่นไหวการรับสัญญาณต่างๆก็จะคมชัดด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ ส่วนประกอบที่2นะคะก็คือระบบของเครื่องยนต์นะคะของดาวเทียมคือจะอาศัยหลักการทำงานคล้ายกับเครื่องอัดอากาศนะคะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ปล่อยไปทางปลายท่อนะคะ
ค่ะ
ซึ่งระบบดังกล่าวนี้จะทำงานได้ดีเนี่ยในสภาวะสุญญากาศก็คือสภาวะที่นอกโลกอะค่ะไม่มีอากาศนั่นเองซึ่งต้องพิจารณาน้ำหนักบรรทุกของดาวเทียมด้วยนะคะสำหรับเครื่องยนต์นี้
ค่ะ ค่ะ อื
ค่ะ
ม
แล้วก็ส่วนประกอบที่3ค่ะระบบพลังงานนะคะ
ค่ะ
ทำหน้าที่ผลิตพลังงานแล้วก็กับเก็บพลังงานไว้เพื่อที่จะแจกจ่ายไปยังระบบไฟฟ้าของดาวเทียมนะคะ
อือฮึ ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีแผงรับพลังงานจากแสงอาทิตย์หรือว่าโซลาร์เซลล์เนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะทำการเปลี่ยนพลังงานเนี่ยเป็นพลังงานไฟฟ้าให้กับดาวเทียมด้วย
อือฮึ อืม
ซึ่งในบางกรณีเนี่ยเขาก็จะใช้พลังงานนิวเคลียร์
ค่ะ
ของดาวเทียมด้วยนะคะในการที่จะ ใช้งานในส่วนของกระบวนการการทำงานของดาวเทียมค่ะ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ส่วนประกอบที่4นะคะนั่นก็คือระบบควบคุมและบังคับค่ะก็จะประกอบไปด้วยคอมพิวเตอร์ที่มีระบบข้อมูลเนี่ยเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็จะประมวลผลนะคะโดยในการประมวลผลเนี่ยเขาก็จะรับสัญญาณเนี่ยจากภาคพื้นดินด้วยนะคะในการรับข้อมูลนะคะเขาก็จะมี จานเรดาร์นะคะในการรับนะเรียกว่า radar system นะคะเพื่อที่จะใช้ในการติดต่อสื่อสารกันค่ะ
ค่ะ อือฮึ
ในส่วนประกอบที่5นะคะก็คือระบบสื่อสารและนำทางตรงนี้จะมีอุปกรณ์ตรวจจับความร้อนนะคะซึ่งจะทำงานโดยแผงควบคุมอัตโนมัติค่ะส่วนประกอบที่6นะคะนั่นก็คืออุปกรณ์ควบคุมระดับความสูงเพื่อรักษาความสูงให้สัมพันธ์กันระหว่างพื้นผิวโลกกับพระอาทิตย์นะคะหรือว่ารักษาระดับของดาวเทียมให้ยัง
อืม
คงค้างฟ้าอยู่ได้นะคะ
ค่ะ
ส่วนประกอบสุดท้ายค่ะก็คือเครื่องมือบอกตำแหน่งเพื่อกำหนดการเคลื่อนที่นะคะก็คือเป็นการเคลื่อนที่ของดาวเทียมนอกจากนั้นเนี่ยยังมีส่วนย่อยๆอีกนะคะนั่นก็คือการทำงานหลังจากที่ได้รับการกระตุ้นบางอย่างนะคะเช่น ทำงานเมื่อได้รับสัญญาณสะท้อนจากวัตถุบางชนิด หรือทำงานเมื่อได้รับลำแสงรังสีนั่นเองค่ะ
นี่ก็คือส่วนประกอบนะคะที่เป็นดาวเทียมหนึ่งดวงแหละนะคะจะต้องประกอบด้วยอุปกรณ์เยอะแยะมากมายนะคะวัตถุดิบเยอะแยะมากมายเพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะคะหลายๆคนตอนนี้ก็เริ่มที่จะเข้าใจนะคะนึกภาพออกแล้วแหละว่าดาวเทียมเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะหรือว่ามีการใช้งานอย่างไงบ้างนะคะช่วงหน้าค่ะเราจะมาทำความเข้าใจถึงหลักการทำงานของดาวเทียมดีกว่านะคะอาจจะยกตัวอย่างมาเป็นดาวเทียมบางดวงเท่านั้นนะเพราะถ้ายกมาทั้งหมดเนี่ยเดือนหนึ่งเราคงพูดไม่หมดเพราะมันเยอะเหลือเกินนะคะจะเป็นอย่างไรมาต่อกันในเบรกหน้าพักสักครู่เดียวค่ะ
อืม ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ